วันนี้เรามาอยู่กับ50ตันครับ ก่อนลงคลิปวันนั้นไปบอกว่า60ตันดูผิดไป มาดูใกล้ๆว่าเป็น50ตันตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เลย GR 500 N1 เดี๋ยวจะไปดู หมดไอ้นั่นกัน Make in Japan เรามาดู serial ครับ ตัวนี้ GR 500 N1 ปีนะครับนี่2005ปีที่ผลิตนะครับ2005 51โอ้ย โหลดชาร์จนะครับได้51ตันนะฮะ ระยะ2เมตร ยืดบูมที่ 9.7 นะฮะ ตัวนี้แบตเตอรี่จะอยู่ข้างล่างนะครับ รถใหม่ครับเสียงก็จะนิ่ม โน่นนะครับบาแว่นครับบาแว่นโดดขึ้นไปอัดจาระบีอยู่ข้างบน ตัวต่อจิ๊บก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับตัวนี้ จะใช้เป็นรอก25ตันนะครับ รอกเล็ก จะมีรอกใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ โลนข้างในอยู่ที่6เส้นนะครับ3โลน จะร้อยได้ถึง6เส้น ตัวจิ๊บนะครับจะเป็นขาตะเกียบนะครับ ทั้งซ้ายขวาเลยนะฮะ เรามาดูจิ๊บ50ตัน GRN1 นะครับทุกคน อันนี้สายโลนไฮดรอลิกนะครับที่ห้อยขึ้นออกมา ความพิเศษของเขาก็คือ ตัวนี้ครับ จะมีทั้งซ้ายขวาเลยนะฮะ ตัวนี้ไฮดรอลิกที่สายไฮดรอลิกที่เข้าไปในรูตัวนี้นะครับ จะเป็น ไฮดรอลิกที่อยู่ข้างในกระบอกนี่นะครับ จะอยู่ข้างในนี้เลยแล้วก็จะทำการยืด ความสามารถของเขาก็คือ ยืดได้สุดแล้วก็เลือกระยะยืดได้นะครับ จากงานที่ จะถึงไม่ถึงเนี่ยสามารถยืดออกไปแล้วก็ทำให้ ยกชิ้นงานหลุดออกจากจุดวางได้นะครับตรงนี้ ถ้างานมีความสูงนะฮะ ตัวนี้จะดีมากเลย รอกเล็กนะครับของเครน50ตัน N1 พิกัดยกนะครับ 4.5 ตัน เรามาดูความพิเศษของเขานะครับนี่ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวจะทำการให้ป๋าเขายืดให้ดูนะครับ โอเคตั้งบูมไปแล้ว on boom slope อันนี้คือตัว slope นะครับ เลีย นี่ครับความพิเศษของเขา สามารถที่จะยืดเอาระยะได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้อง ดึงชักไส้ออกมาแล้วก็ ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่า มันจะชักไส้ทีเดียวยาวไปเลยแล้วก็ล็อกไว้นะครับแต่ตัวนี้ดีตรงที่ว่าเขายืดได้นะครับยืดแล้วก็จะยึดระยะได้นะครับว่าจะเอาแค่ไหน นี่คือความพิเศษของตัว50ตัน N1 นะครับ แต่ไอตัวสับมันอยู่มองไหนป๋า อ๋อนี่ตัวนี้ โอ้มันจะยืดเข้ายืดออกโอเคครับ ขอบคุณครับ